สวัสดีครับ ผมนายกิตภาส ค่ำสมุทร อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนพิชัยรัตนาคาร จังหวัดระนองครับ วันนี้ผมจะมาบอกเหตุผลที่เลือกเรียนหลักสูตรครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป เริ่มแรกเลย ผมเลือกเรียนครุศาสตร์ เพราะว่ามีความชื่นชอบในด้านการสอน และการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น ผมนั้นมีแม่เป็นไอดอลก็ว่าได้ เพราะแม่ของผมท่านเป็นคุณครู ผมรู้สึกสนุกและมีความสุขเมื่อได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ ในการเรียนและอยากทำให้พวกเขาเข้าใจในสิ่งที่ยากให้ง่ายขึ้น เมื่อพวกเขาเข้าใจบทเรียนและสามารถนำไปใช้ได้จริง ถือเป็นความพึงพอใจอย่างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมครับ ในส่วนของวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป ก็เป็นสิ่งที่ผมสนใจมาโดยตลอด ผมชอบวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันสามารถอธิบายได้ว่าโลกใบนี้ทำงานอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในด้านฟิสิกส์ เคมี หรือชีวะทุกๆวิชาล้วนมีความน่าสนใจและมีความสำคัญต่อการพัฒนาครับ ในปัจจุบันวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้ มันเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้และสำรวจสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การเลือกเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญสำหรับการตัดสินใจนี้ เนื่องจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีชื่อเสียงในหลายๆด้าน แม้จะเปิดการสอนด้านครุศาสตร์ได้แค่ไม่กี่ปี ก็สามารถเห็นถึงการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ในคณะครุศาสตร์ได้ให้ความสำคัญกับการฝึกปฏิบัติจริง และการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาในการเป็นครูที่มีความสามารถ นอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ช่วยให้การเรียนวิชวิชาวิทยาศาสตร์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสนุกสนานมากยิ่งขึ้นครับ สุดท้ายนี้การเลือกเรียนครุศาสตร์ วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เป็นการตัดสินใจที่ผมเชื่อว่าจะช่วยให้ผมสามารถพัฒนาทักษะการสอนและความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกัน ซึ่งในอนาคตผมหวังว่าจะสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนมาไปใช้ในการเป็นครูที่ดี และช่วยพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยให้ดียิ่งขึ้นครับ